ครับสวัสดีครับ โอ้ วันนี้ เรา มาอยู่อู่ชายใหญ่ มา พามาดูช่างปั๊บ
เอาเกียว
ช่างปั๊บจัดให้ ช่างปั๊บนี่ ทำทุกอย่างครับ ไอ้ ลม ทั้งลมทั้งเกียร์ทั้งเครื่อง ทำทุกอย่าง นี่สมมติว่า ช่างปั๊บลาออกไปนี่ ชายใหญ่นี่ จะได้ช่างมาจากไหนนี่ สมมติสมมติว่าช่างปั๊บไปเปิดอู่เป็นของตัวเองนี่ ชายใหญ่จะทำไง <laughs> ทำไมหัวเราะหัวเราะทำไม ฮะ
ไม่หรอกครับยางอีกนานใบตัดมาแล้ว
คิดไหมคิดคิดคิดอยากคิดคิดเคยคิดว่าจะไปเปิดอู่เป็นของ
คิดคิดคิด
คิดใช่ไหม
คิด
เปิดอยู่แถวปราสาทเนาะ เนี่ยคนดังใครก็เข้าไปหาอยู่แล้ว ทำได้ทุกอย่างเนาะ แล้วจะไปตอนไหน
โอ้ยังครับยัง
ดูหลบหน้าหน้าเอ๊ะก็โจหน่อย นี่ ดูดิ ช่างปั๊บนี่ทำรถคันเดียวขนทุกอย่าง เจ้าของนี่ งานไหนมารับหมดอ่ะ
ได้หมดเลยครับ
งานแมคโครก็ไปแมคโคร งานขนตู้ก็ไปขนตู้
ใช่ รถเกี่ยวรถอะไรได้หมด
รถเกี่ยวและมีเคนยกอีก
มีครับ
โอ้ใครสนใจย้ายต้นไม้ก็ได้อีก
มีวินมี
โอ้ย และอันนี้ทำอะไรเขาไว้ใส่อะไรนี่
บันไดเก็บบันไดครับ
อ๋อที่เก็บเป็นเป็นเป็นบันไดดึงเอา
บันไดมัน
อ๋อ
บันได
ดึงหรือดึงหรือเป็นไฮดรอลิก
ดึงครับดึงดึง
ดึงใช้ใช้แรงดึงเอา
อ่าใช้คนลาก
เอาทุกอย่างเลย
อันนี้เล่นของนอกเลยเนี่ย
เล่นแต่ของนอกเลย
พวกไฟพวกอะไรของนอก
โอ้ แจ๋วเลย ดูครับ แทนเตี้ย
สี่ สี่สามยี่สิบเอ็ดครึ่ง
อันนี้ก็ ตกแต่ง แต่งตกแต่ง
ใช่ต้อง ไม่อยากดู อ้าวเฮ้ย สองไก่
แต่ง อันนี้ขาวๆนี่เป็นเลสนะครับ ใส่เลสข้างๆ คือว่าคนขับก็ต้องขยันหน่อย
ใช่ต้องดูแล
เอ่อต้องขยันเช็ค ขยันล้าง
สอง ห้าหก
เมื่อกี้เราก็ไปดูแท่นเตี้ย คือ รถคันเดียว วิ่งทุกอย่าง เราก็มาดูเจ้า ซูเปอร์เอ็กซ์ ของเรามั่ง
ซองล้อนำ นะพี่ชาย
อะอะไรครับ
ล้อนำยัง
ล้อน้ำยังพุ
นี่
อืม
นี่นะ
อ๋อ สงสัยแช่น้ำทะเล
สัญญาสองอาทิตย์
ฮะ
โอ้เสร็จอยู่ แป๊บเดียวนั่นแหละ
อะไรนะ ทำไมมากดดันถึงขนาดนั้นน่ะ
หืม
ทำไมมากดดันถึงขนาดนั้นน่ะ
ต้องเอาปลาโขน
สักสิบห้าวันอะไรไม่ได้นี่
ไม่ได้
ห้าวันเดี๋ยวต่ออาทิตย์
สามสิบ สามสิบ
เออสามสิบเนาะสามสิบไป
เพราะว่าสัญญากับเขาไว้แล้ว
สสัญญากับใครอ่ะ
กับ
ช่างปั๊บนะ
เจ้าของงานครับ
โอ้เจ้างาน แต่ก็บอกว่ารถยังไม่เสร็จอ่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ บอกอู้รถผมยังไม่เสร็จเลยตัวนั้นมันเป็นไรทำไมมันใช้ไม่ได้นี่เราพูดคำนี้ออกมาไม่ได้ป่ะ
ได้ ทุกอย่างมันก็ต้องมี
<laughs> นั่นแหละ
เหตุผล
ใช่
เหตุและผล
นั่นแหละเราบอกเดี๋ยวเดี๋ยวใช้คันนู้นไปก่อนคันนี้ยังไม่เสร็จเลย นี่แหละคือเหตุผลรถยังไม่เสร็จ
ครับ
ดูช่างปั๊บปวดหัวเลย
ผมฝากเทเลอร์ไว้นี่เด้
ครับผม
ก็ให้
จอดตรงไหน
ให้ช่างปั๊บทำไอ้ลมมอลมให้เลย
เออนั่นไม่สำคัญหรอกสำคัญอันนี้
ต้องขยับขยับ
<laughs> เดี๋ยวไปงั้น
สลากสองร้อยด้วยดิ
ไปไหน
เอา กลับบ้านแล้วเนาะ
สลากสองร้อย
มันยาวอ่ะ
ใช่ไหมเสีย
โอ้ยมันใหญ่กว่านี้เลย
สลักเนี่ยสลักมันแหละบอกใช่
ของมันแหละของมันปกติมันจะมีหูไง
ไอ
มีมีไอตัวเร่งไงแต่
โอ้โหต้องพูดเบาๆเดี๋ยวก็ได้ยิน
มันจะมีหู มันจะมีหู
<laughs>
นี่ไม่ใช่ธรรมดาเออ
เมื่อวานไปกำขวดอยู่แถวไหน
ก็
อยู่แถวอู่มอเตอร์ไซค์ป่ะ
อูโมไซ
เห็นเขาว่าชายบ้านนากำขวดอยู่แถวร้านมอเตอร์ไซค์
เออโอ้ เอาของเหลาไปกันล่อนนี่ใส่จนตีลังกานู่นแล้ว
เอ้าขโมยไปเหรอ
ขโมยอะไรขอเจ้าของเขาแล้ว เจ้าของว่าเอาไปเลย ผมก็เอาไปใส่จนตีลังกานู่นแล้ว เราหยุดกินแล้วเนาะเราเป็นคนดีของสังคมแล้ว
ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ละเบ้นเอาไอ้ละเว้นอบายมุข แต่เบียร์กินได้
ไม่นะ
<laughs> อร่อยยิ่งกินยิ่งอร่อยแต่เมาร้อนในจริงๆเลย
มันร้อน
โอ้ร้อนในมาก
ผมจนไม่กินอ่ะแต่มันกินอร่อยนะแต่กิน
เออ เออเรา
เอออร่อยอ่ะ
พอกินเปิดพัดลมมาไงไม่มีเย็นอ่ะ มันร้อนใน โอ้
กินอันนี้ต้องกินน้ำแข็งเข้าไปด้วย รอเย็น
<laughs> ปกติเนาะ
ครับ
มันถ้ามันมันมันกลิ่นเหมือนไอโซจูอ่ะ
ครับ
แต่เราเอาไปแช่เย็นแล้วกินอร่อยอ่ะ อร่อยมาก โอ้ยิ่งไอ้ดองยากินไปสองเป๊ก อันนี้เทดองยาไว้แล้ว กินวันละเป๊กวันละเป๊ก
ชูกำลัง
เป็นยาชูกำลัง
เอาหายแล้วนี่
ฮะฮะ
ยุบได้แล้ว
อะไรนะ
หายปูดแล้วนั่น
ไหน
ยัง
โอ้ย ไม่ซ่อมสักทีมันก็แตกไปเรื่อย
หาย
ปูนอะ
อืมแต่ว่า เพราะว่าไม่ใส่เหล็กก็ดีเหมือนกันนะ
เออมันซ่อมยาก
มันไม่อันตราย เนี่ยเห็นไหมถ้าใส่เหล็กปุ๊บมันแตกนี่โผล่ทิ่มยาง
นั่นแหละ มันแตกปุ๊บเหล็กมันโผล่มาเนี่ยมันทิ่มยาง
ไปไหนต่อวันนี้
ไม่รู้เขา
<laughs> จะเก๋จะพาไปไหน
กลับบ้านนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
นี่ใช้
อืม
ตัวยก
อะไร
เวทมันต้องใช้แบบนี้มันถึงไม่ขาด
เออใช่ไหมใช่ไหม
ของเราได้ไทยประดิษฐ์ขาดเอาขาด
เออ อืม